หันมาจากทั้งกับคือกุมารทั้งสี่พี่น้องเอ๋ยย่ายจำส่วนสิปล่อยไว้ให้เล่ายังอยู่เฮือน มัจจุราชพุ่มผัดเคลื่อนหมายฆ่าสี่ชายเป็นหรือตายหานี่ลบจากเอาสู่คนฟังก่อนแล้วกุมารเอ๋ย
จดหมายไกลมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามมอง เจ้าก็บ่ลืมส่งมาไม่ลืมจำไว้อะน้องอยากจะบันทึกว่าคงเป็นส่วนเพียงลา บอกไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองควรค่า จะตอบไม่ตอบไม่บังคับตั้งใจว่าที่เราคงมองและบางที่มองอ่อนกันดี ได้ ชบเชย แล้วน้องคงมีคนจองไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีเปียจดหมายกันคงสั่งสั่งบ่ยังมองละกันบ่ชอบก็ยอมฉีกมาเลยดังควง ดังควงฉีกมาเลยดังควง ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใครอุตส่าห์เขียนด้วยความเพียรรักนางล้นใจ เขียนไว้กับใจ แนบมาสาม และเจ้าบ่มองคงตายแน่คงตายแน่สิโตนเกตนางนวลนางนวลบ่มองคือตามดวงบอนเหมือนละกันแม่นเบาสุดเรื่องหัวอกพังดังแก ดังแกหัวอกพังดังแก หากดวงเดียไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดวงเดียไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักที่ใจส่งคืนมา ตั้งสามสอง เอาบนวันน้ำกันช่วงสุดท้ายครับ เทเหล้าขาวบักสองสาวลงในแก้วเมาอีกแล้วบักโสตายไทยบ้านยัน คนอย่างเราเล่านี่หรือคือรางวัล ดื่มให้มันสาใจไม่เคยแคร์เพราะว่าเขาเห็นเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรับปากว่ารัก จีบมาโดนคนหนอคงยังพันแผล ฉีกรักแท้สองเราเขาทำลาย อธิบายได้ไหมใครลืมก่อนโทบังอ่อนไม่กล้าตอบเลยใช่ไหม เพราะความจริงเจ้าคิดดูรู้แก่ใจเงินเขาหลายด้านไอผิวผลผิวใจ
อายไทยบ้านเพิ่นพากันเว้าว่าเด็กน้อยยังให้หน้าว่าคนแพ้แต่เขานอกจากเราบ่มีผู้จริงใจดื่มให้มันเมามันสิให้ลงคืนหลังเอาความช้ำที่มันทำให้ใจมนให้เหลือมคนจังนองที่เคยจ้องว่าหักแท้ตายแอ่งแห่งหมดหางแค่กับเขาก็เอาดีทางเมาสดเหล่าขาวอยู่ทางนี้ ทำความดีไม่คืนขอให้มันมึนให้หลุดโลกไปเลย วันน้องเขาเดินหออายมันหอบอกกล้าไปเลยกลัวเสียความใช่เมื่อย เลยนี้มาลอยเมา ขอเอาเหล้าเป็นพันยามตรง เราคงผสมความช้ำพี แก้วนี้แน่คนดีที่เคยชม ฉลองชัยวันเขาสุขสันต์อีกแก้วนั้นเพื่อเผาความช้ำตรม ที่เหลืออีกสองสามกลมจะดื่มไปผมเมื่อเผาความลาวนานว่าสัวตายบ่เคยอายไผเว้าตอนน้องเจ้าเข้าวิธีแต่งงานวันเขาก็ต่อแขนไอ้พวกเราแทนไปไปพวกวัน เราแก้วนี้ดื้ออวยพรให้ลงทานอีกแก้วนั้นจะดื่มมันให้ลืมเธอ
และเสียงคนลือซากล่องทั่วทองทินดอกไทยแลน ว่าผลงานบ่มีถอยสมคาท้องนอพันล้าน เจ้าภาพงานสถาจ้างสมราคา เพิ่นว่าว่า โจยมมานินนำพา พัฒนาเด้อบ่ยังเป็นฟังเจ้า ไปส่งเสริมดีละแฟนโอ้ยโอ้ย ละนาง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ท่านได้เห็นอ้ายอยู่อ้ายเห็นอ้ายแล้วบ่
มื้อนี้ไอเสียตลาดบ่สำบายอีแม่เลยให้พักอยู่ในบ้าน เดี๋ยวมื้อนี้ ให้ไอเสียตลาดเฮาพักเฮากลับไปซอยกันเฮ็ดรดน้ำต้นไม้หาอีพออีแม่เฮา
อีพ่ออีแม่ก็ท่านได้เห็นอยู่แต่ไปไส
นึ่งข้าว เฮ็ดแนวกิน
ตื่นเช้าขึ้นมาก็บ่เห็นไผ
เอ้ย นี่เจ้านมหน่อย
เอ้า มันผู้ใดเหรอมาเนี่ย
เห็นเราแต่งตัวรอๆตบมือให้เราสิ
เออ รอบ่ครับรอบ่
<laughs> โอ้ยบ่รอจังเลยเนาะ เขาซาวัด บ่ว่าดีกว่า <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจแรงใจครับหน้าที่ตอนจนถึงหน้าที่สุดท้ายขอบคุณแฟนๆที่ติดตามทางไลฟ์สดครับผมกลุ่มปิดเนาะเพราะว่าสิเป็นต่างประเทศหรือว่าต่างประเทศขอบคุณน้ำใจไมตรีทุกท่านครับบัตรทุกใบเท่ากับหัวใจทุกดวงครับมอบให้กับทุกๆศิลปินเอาบัตรที่นี่ครับผมภาพพี่พ่อน้อง
ครับผม
ยับจอดนิท่านเขามาครับสรุปกันลงไว้
นี่ท่าน ประท่านตกพงเวลาลงผลมาลัยพี่น้องว่าจะไก่พี่น้องเวลานั้นผจญมานิทานกำลังเคียงพ้นก่อขันได้จ้ะ
แมน กำลังเข้มข้นเด็กน้อยกำลังสิตาย
แม่น
ครับผมตายแล้วก็ไปเกิดไหมอันว่าคนบุญคือจังคอยเนี่ย
อืม เออเออ
เออขันตายแล้วก็คอยก็พ่ตาย
เอา
นะเออเอาปัจจุบันเข้าสู่บรรยากาศลำลองลำลาเป็นพิธีครับเป็น
เพื่อส่งคุณพ่อคุณแม่มานอนหลับฝันดีกัน
วัฒนธรรมอีสานเฮาครับก่อนที่อำลาพาจากจากนั้นก็จะพระพี่น้องเตยเงาๆเงาๆจนบ่มีแห้งพรพุ่นละเอาอย่าเฝ้าเมื่อปากันเด้อยับเขามาถอนเขามาเอาปัจจุบันมาฟังลำลองลำลาจากเอ่อ
แม่น ก่อนสิลาจากกัน นางเอกสาว
นางเอก
นางเอกหน่อยดิ
นางเอกน้อย
นางเอกหน่อย
แม่
เออเออ
จักก่อนหนึ่งเสียงหวานๆฝากพี่ฝากนอนเมื่อนอนหลับฝันดีกันจักก่อนหนึ่งครับจะคอยเต้แบบรวดเดียวจบเกมกันไปเลยครับพี่น้องครับ
เป็น เออหน่อยอีเลีย
โอ้ย โอ้ยละว่าป้าเอ๋ยป้าห้องหา เสียงยาวๆป้าห้อง หวน พี่น้องฟังหมอลำมวนว่าอยากมาหอดบ้านงานนี้เพิ่นมวนแหง ฟังหมอลำจนสอดแจ้งจางปังคาตา สู่หมอลำแสดงมา ตั้งแต่ตอนสามทุ่ม พี่น้องพากันหุ่มมาฟังตาตา ต่อ และเป็นจังไดสมใจบอฟังหมอลำขณะนี้ดีหายยะในกัน กุสุมาเป็นสถสถานบาทวันกสันจิตกำลังปิดได้การทานผู้ฟังสีเมื่อบาน อาวสานยามดีลาที่เริ่มสว่างต่างคนต่างสิกลับเมื่อสู่บ้านหันข้างบ่ใส่กัน ส่วนผู้นำหมู่บ้าน กะวนอยู่ละหานเป็นหมู่ซุมหมอลำอยู่ประจำเบิดคืนอุ่นใจหมอลำเจ้า และบัดนี้ถึงยามสาว สิลงเศร้าไปบ้าน มา โอ้ยนอ คืออยากแย่หัวใจคันบ่ไปกะบ่ได้เพิ่นจองไว้ยานเพิ่นใหม่ เงินมาจำหัวหน้าได้รับไปหลายบาทพอสมควร คันบอกมันไปลำกามาจำกาเอาแล้ว บาทนี้สมควรแล้วเสียงแซวแซวสิลาเลิกอาทิตย์เบิกส่องป่าหมอลำลาจากห่านทางไปบ้านพะแนงไก่ ขอฝากสู้คณะใบมีงานใหม่แล้วไปหา พอสตา ให้จดจำคณะลำในคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้จำไว้ เป็นแรงใจ น้ำเจ้า แน่ ยามไปหามาแว มา เถื่อรุ่นเถื่อหน้าต่างลึงบาแก่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านการต้อนรับก็ดีหลายพวกคุณตาคุณยาย คุณยายบ่าวสาวก็สวยโก หมอลำชอบหมอลำเรียนบ่เห็นกวนดอกไอ้บุญ สมงานบุญเพิ่นแต่งขึ้นข้าวนี่จังแม่นดี และสาธุเด้อขอกุศลน้อเทื่อนี้จงวิบากพลาผล ได้กุศลสมมาปรารถนาเอาไว้ เป็นปัจจัยเข้าหน้าเป็นมาค้างน้อเที่ยว ทอง ให้เห็นปองก้าวหน้าลุงป้าบาญา เอาละน้อแสงตะเวนพุ่มส่องป่าเวลาหมอเมื่อลง หมอลำปงขอลาผู้เพิ่นมาตั้งหัวคำ และจบก่อนลาไม่เพียงนี้ และจบก่อนลาไม่เพียงนี้ขอลาที่ใช่ลา ก่อน พวกพี่น้องนี่เมื่อนอน ใจอาวรณ์น้ำพี่น้อง พออยากห่วงเฮย ว่าคิดน้ำโอ้ยแน่นอนโอ้ยน่าโอ้ยน้อ โอ้ย ลานา ขอบคุณหลายๆ
สวดสวดพี่น้องสวดสวด